สมควรแล้วนะคะ ขอเชิญทุกท่านได้
กรมการศาสนาจัดประชุมชี้แจงการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมระยะที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ภาคเหนือ เสริมสร้างเครือข่ายคุณธรรมทั่วประเทศ เมื่อเร็วๆนี้ที่โรงแรม Heritage เชียงราย Hotel and Convention อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ได้มีการประชุมชี้แจง การขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านส่งเสริมคุณธรรมระยะที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ภาคเหนือ โดยมีนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานเปิดการประชุมผ่านระบบออนไลน์ พร้อมกันนี้นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา ผู้แทนสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ผู้แทนหน่วยงานและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมในพื้นที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการเดินหน้าเข้าสู่แผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมในฐานะเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ได้จัดประชุมชี้แจงขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมระยะที่สอง ในส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมระยะที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และเกณฑ์การประเมินชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม โดยมีการจัดการประชุมในภาคเหนือ แผนระยะที่สอง จะเป็นกลไกเพื่อขับเคลื่อนส่งเสริมคุณธรรมให้เกิดในสังคมตามเป้าหมายและตัวชี้วัดที่กำหนดอย่างเป็นรูปธรรม นำไปสู่ผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายระดับชาติ สร้างสังคมไทยที่มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรมและสนับสนุนการพัฒนาตลอดช่วงชีวิต ให้คนไทยทุกช่วงวัยเป็นคนดีคนเก่ง มีคุณภาพ ทุกมิติและทุกระดับคือระดับบุคคล ระดับสังคม ระดับประเทศ โดยพฤติกรรมที่สะท้อนการมีคุณธรรมเพิ่มขึ้น มุ่งสู่สังคมคุณธรรมที่คนไทยอยู่ร่วมกันด้วยความสมานฉันท์ ภายใต้หลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม และประเทศไทยปลอดการทุจริต ประพฤติมิชอบ ด้านนายยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่า แผนระยะที่สองจะเป็นการค่อยปรับไปสู่การปฏิบัติ โดยระยะเวลา ห้า ปีต่อจากนี้มีเป้าหมายภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ด้วยตัวชี้วัดดัชนีคุณธรรม ห้า ประการ คือพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูเพิ่มขึ้นร้อยละสิบหน่วย งานภาครัฐน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการบริหารงาน มีค่า ไอ ที เอ เพิ่มขึ้นร้อยละห้า จากค่าเฉลี่ยในปัจจุบัน แปดสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีตัวชี้วัดย่อยอีก เจ็ด ตัวชี้วัด อาทิการเพิ่มหน่วยงานภาครัฐที่มีค่า ไอ ที เอ ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่ แปดสิบห้า คะแนน ซึ่งจากเดิม ห้าพันแปดร้อยห้าสิบห้า แห่ง เป็น หกพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด แห่ง การเพิ่มชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม จากเดิม สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสอง แห่ง เป็น สี่หมื่นสามพันสิบสอง แห่ง เป็นต้น